โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาตีบอสแทโอสำหรับเพื่อนๆทีมไก่นะ ใช้คำว่าทีมไก่ เพราะว่าทีมเก่งเขาตีกันอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายในหน้าคอนเทนต์กันแล้วกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่ให้บริการเกมมือถือมากมาย ราคาประหยัดกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อเสียงเปิดมาอย่างยาวนาน แจ้งโค้ด TGTH ได้ราคาพิเศษจากป้าย ทักเลยที่จอนชาวไร่ ทั้ง ไลน์ แอด Facebook และก็ที่หน้าเว็บไซต์ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับ คอนเทนต์ใหม่ของเราวันนี้เลยนะครับ วันแรกเลยก็แต่ละกิลก็อาจจะเลือกโฟกัสบอสต่างกัน แต่ว่าสำหรับกิลผมเนี่ยก็จะโฟกัสกันที่แทโอเป็นหลักนะครับ mechanic ของแทโอก็คือเราต้องใช้ damage dealer สายเวทเป้าเดี่ยวเท่านั้น ในที่นี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่อันดับหนึ่งเลยคือปาสคาลอันดับสองเลยคือยูริไม่มีไม่ได้ ไม่มีใครมาแทนสองตัวนี้ได้นะครับ ต้องเป็นปาสคาลและยูริเท่านั้น ทีนี้มันก็จะมีวิธีการเล่นแบบทีมเก่งกับทีมไก่ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายสำหรับทีมไก่ก่อนนะครับว่าว่าจัดทีมยังไงสำหรับทีมไก่เนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นดังนี้นะครับ อันดับแรกตัวละครในทีมที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นทีมเก่งเนี่ยเขาจะเอายูริมาอยู่ทีมแรก ก็คือออกยูริ skill ตุ้ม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 พูดง่ายๆคือเอาทีมที่อ่อนกว่ามาอยู่ทีมแรก แต่คือคำว่าอ่อนของเขาเนี่ยคือเป็นทีมอ่อนที่สามารถปิดบอสได้เร็วนะ แล้วก็เอาทีมที่เก่งกว่าเนี่ยไปแบกบอสที่โหดกว่าด้านหลังเพื่อทำคะแนนสูงสุดนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆทีมไก่อะผมแนะนำว่าเอาทีมเก่งมาเปิดเลย เอาทีมเก่งมาเปิดเพื่อให้เคลียร์บอสให้เร็วที่สุดใน wave หนึ่ง แล้วพอบอส wave สองออกมาเนี่ยก็ให้ใช้ทีมที่อ่อนกว่า หรือว่าทีมยูริเนี่ยเป็นตัวทำคะแนนแถมไปนะ ก็จะก็จะรีดรีดคะแนนได้ดีกว่า ตัวละครที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็มี damage หลักเป็นปาสคาวนะครับ stat ประมาณนี้ โจมตีเวท สามพันเก้าร้อย นะครับ มี rate ห้าสิบ เนาะ อันนี้ผมเกินมาหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด ไม่เป็นไร แล้วก็ความเสียหาย critical สองร้อยยี่สิบสอง จุดอ่อนทำสี่สิบหก เนาะ ผมเป็น สี่สิบห้า ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ผมเอาคีรีเอลมายืน ผมลองเปลี่ยนมาหลายตัวแล้ว มีโฮก็ลองแล้ว แล้วก็ลองกับคีรีเอล สรุปว่าคีรีเอลดีกว่านะครับ ด้วย passive คีรีเอลคือเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตลอดเวลา ถ้าใครมีคีรีเอลใส่คีรีเอลได้ แต่ถ้าใครไม่มีคีรีเอลคุณจะใส่เป็นมิโฮก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ position ของคีรีเอลเนี่ยผมใช้คำว่าเป็น position ออกมายืนสวยๆ ไม่มีจังหวะให้กด skill ก็สัตว์เลี้ยงใช้โน้ต อันนี้เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อกลางวันได้รับการพิสูจน์มาแล้ว ผมจะสรุปให้ไวๆแบบไม่เวิร์นเวอร์สำหรับ passive ของสัตว์เลี้ยงนะ แนะนำให้ใส่ให้มันตรงสาย ถ้าเป็นสายเวทให้ใส่สายเวท ถ้าเป็นสายกายให้ใส่สายกาย อย่างเช่นสายเวทคุณก็ใส่โน้ตไป ถ้าเป็นสายกายคุณก็ใส่ไอตัวแมวแมวดำอะเซริไปนะครับ ส่วนอีกาเนี่ยที่มัน เดิมผมเข้าใจว่ามันบวกไปที่ stat นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สรุปเบากว่าไอ้พวกเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยเบากว่านะครับแต่ถ้าเป็นเพิ่มพลังตรงสายเนี่ยอย่างเช่นเวทเพิ่มเวทกายเพิ่มกายอย่างเช่นการใช้แมวหรือว่าการใช้โน้ตหรือว่าการใช้ยอนจีอะไรอย่างเงี้ยแรงกว่า test มาแล้วนะครับเอ่อ position นะตัวแรกปาสคาวนะครับตัวต่อไปเป็นคีรีเอลในตำแหน่งของการยืนสวยนะครับต่อไปเป็นตัวละครหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับก็คือเอสปาดาเอสปาดาเนี่ยเราต้องการ skill เดียวคือ skill หนึ่ง เวทเบาบางนะครับเวทเบาบาง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าปกติเรา up skill กันอยู่แล้วเนาะ up skill หนึ่ง สองเอสปาดากันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเอาตัวตัวที่เราลงวัวน่ะมาเลยนะแล้วก็ position ที่สามอันนี้บิสกิตนะครับแน่นอนบิสกิตเนี่ยเราใช้คู่กับปาสคาวอยู่แล้วเพราะว่าเราทำปาสคาวมา ทำอ่อนมา สี่สิบหก เราต้องการบิสกิตมา buff ให้มันอ่อนร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง passive ของบิสกิตได้ลดป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับต่อไปเป็นรีน่านะครับรีน่าเนี่ยก็เอามาเลี้ยงเลือด ในจังหวะฉุกเฉินนะบางทีมันอาจจะมีแบบโดนตีจนเลือดน้อยจะตายอะไรอย่างเงี้ยเอามาเลี้ยงเลือดนะครับแล้วก็เอามานี่เพิ่มความเสียหาย critical สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมแนะนำให้ ซี สอง นะครับ เอ่ออันนี้จบทีมหนึ่งพยายามทำทีมหนึ่งให้เป็นทีมที่ปิดบอสได้เร็วที่สุดแล้วเราจะไปทำคะแนนแถมในทีมที่สอง ทีนี้ทีมที่สองก็จะมีเอ่อยูริยูริเนี่ยขออภัย item ผมมันมันไม่ถึงจริงๆผมพยายามฟาร์มไฮด้าเพิ่มเติมอยู่นะครับต้องทำ rate ถึงเจ็ดสิบสามแล้วก็จุดอ่อนเนี่ยจุดอ่อนทำแค่ เจ็ดสิบสองถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเราใส่ลายเชลด้วยนะครับเพื่อเอามาถมจุดอ่อนจะได้ไม่ต้องทำของยากเกินไปแล้วก็อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าคุณเล่นยูริ ราเชลผมแนะนำให้คุณเล่นมิโฮะเพราะว่ามิโฮะมันก็จะได้ buff damage จุดอ่อนตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับในในการเล่นจุดอ่อน crit rate ต้องทำเต็มร้อยรวม passive อยู่แล้วนะ crit rate ทำเต็มร้อยรวม passive อยู่แล้วแล้วก็ทำจุดอ่อนเข้ามานะครับต่อไป position ของอันนี้เอ่อก็ไม่มีอะไรนอกจากปริมาณความเสียหายเวทแต่จริงๆผมมีตัวแนะนำอยู่คนหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้ขอเปลี่ยนจริงๆอ่ะหลายคนอ่ะเลือกตำแหน่งนี้มาเพราะว่าต้องการ กิวนี้ลดป้องกัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมลองแล้วมันเบามากเลย ยิงยิงแสนห้าเอ้ยยิงแสนสี่พอลดป้องกันได้แสนห้าหมื่นเดียวเพิ่มมาหมื่นเดียวผมแนะนำคนที่สามารถเอามายืนสวยนะครับในตำแหน่งนี้ได้คนหนึ่งก็คือยอนฮีจะเป็นตำแหน่งยืนสวยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับเพราะว่าอันนี้ได้ตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีเวทก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรแค่มายืนสวยต่อไปตำแหน่งของวาเนซ่าอันนี้ก็อีกตำแหน่งยืนสวยเหมือนกัน <laughs> ยืนสวยเหมือนกันเราเอายืนสวยลดพลังป้องกัน นี่ก็คือใช้ skill เดียวเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับบิสกิตเนาะมาทำหน้าที่ ออร่าลดพลังป้องกันของบิสกิตนะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นมิโฮะนะครับมิโฮะก็มีอันนี้นะครับเป็นเพิ่มความเสียหายเวทนะเวทเบาบาง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีออร่าเพิ่มปริมาณความเสียหายจุดอ่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ยืนสวยอันนี้ใช้นะครับไม้ไผ่ skill เนี่ยเวทเบาบางอันนี้ใช้โอเคตัวละครก็ประมาณนี้อ้าวก่อนไปพูดถึงแทโอนิดนึงนะครับแทโอเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราต้องระวังนะครับก็คือแทโอมันจะมี skill นี้ ปีกดำตัดจันทรานะครับที่จะ ลด turn buff ของเราได้สอง turn เพราะฉะนั้นแนะนำว่า skill buff ทั้งหลายเนี่ยให้กดหลังจากที่มันออก skill ปีกดำเรียบร้อยแล้ว ค่อยกด buff ส่วนไอ้พวก skill debuff อย่างเช่นเวทเบาบางของเอสปาดาเวทเบาบางของมิโฮอันนี้กดได้เลยนะครับกดได้เลย แล้วก็มันจะมีตอนที่มันตายเกิดเนาะแทโอก็ตายเกิดเหมือนแทโอของเรานั่นแหละพอมันตายเกิดขึ้นมาให้ใช้บิสกิตทุบทันทีนะครับให้มันให้มันเข้า wave สองไปนะครับสิ่งที่ต้องระวังมีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยครับคือบอสแทโอมันลด turn buff ได้สอง turn ก็คืออย่าไป buff ก่อนที่มันจะออก skill เท่านั้นเองแค่นั้นสิ่งที่ต้องระวังไม่มีอะไรละอ่ะประมาณนี้ทีนี้วิธีการ set skill เริ่มต้นนะครับผมเซตแบบนี้ผมใช้ skill เอสบาด้าล่างก่อนเวทเบาบางก่อน แล้วแล้วพอถึง turn แทโอเนี่ยมันจะออกปีกดำครับ แล้วพอมันออกปีกดำไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถ buff ได้เลยผมจะเลือก buff บิสกิตแล้วก็ buff รีน่าแล้วก็จะมาฉีดรีแล้วก็ฉีดเลยครับก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้พออันนี้คือ loop ที่หนึ่งพอจบ loop ที่หนึ่งไปเดี๋ยว loop ที่สอง สามเดี๋ยวไปอธิบายในด่านนะครับส่วนการ set up skill ของอันที่สองนะครับตอนที่เราเข้า wave ที่สองแล้วผมก็จะแบบนี้เปิดมิโฮก่อนนะครับเป็น debuff เวทเบาบางแล้วแทโอมันก็จะออกปีกดำใช่ไหมครับแล้วเราก็จะ debuff ซ้ำอีกทีอันนี้มันจะเป็นลดป้องกันนะครับลดป้องกันกายเบาบางไม่ได้ใช้แต่นี้มันเป็นด่านเวทลดป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดไฟไหม้ด้วยนะครับแล้วก็มา ยูริล่างเลยนะครับเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยูริล่างเสร็จปุ๊บก็ยูริบนและที่เหลือถ้ายังมี turn ต่อหรือยังไม่ตายก็ก็วน skill ไปมี skill ที่มันเป็นเป้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่างราเชลจิ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สลับสลับใช้ skill กันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะอาจจะไปเล่นจริงละเอ เข้ามาแทโอ wave หนึ่งนะครับก็ตามที่เราตั้งไว้เนี่ย มันอยู่ห้า turn ไอเวทเบาบางอันเนี้ยมันอยู่นานนะครับเปิดได้เลยเนี่ยแล้วมันก็จะใช้ปีกดำนะครับหลังจากที่มันใช้ปีกดำเนี่ยเรากดไอ้นี่ได้เลยครับ buff ได้เลย อันนี้ buff บิสกิตเนาะห้า turn แล้วก็ต่อไปก็จะ buff รีน่าครับ เนี่ย buff รีน่าสาม turn จากนั้นมาก็จะยิงเลยครับ ยิงแล้วก็รี ปูดสองแสนสาม ยิงรียิงแล้วก็ผมจะกลับมา heal ทีนึง เนี่ย wave เอ่อสำหรับการยิงครั้งที่สองเนี่ยเห็นไหมมันจะออก skill ปีกดำแล้วรอบนี้เราจะยิงเบาหน่อยเพราะว่าเราไม่มี buff อะไรเลยครับ เนี่ย <laughs> ไม่มี buff อ่อนยังไม่ติดเลยเพราะว่าอ่อนเราอยู่กับ buff บิสกิตเนาะถึงมันจะอ่อนร้อยอ่ะอ่ะเนี่ยพอตอนเนี้ยเลือดเราจะลดประมาณครึ่งครึ่งหลอดประมาณนี้ครับ ก็ heal ทีหนึ่งทีนี้ก็จะวนกลับมาที่ล่าง ของเอสบาด้าครับเพราะว่าเวทเบาบางกำลังจะหมดเนาะ โป้ง แล้วก็ตอนนี้ cooldown skill มันจะไม่ค่อยทันครับ มันจะไม่ค่อยทันก็มันน่าจะต้องบนเอสบาด้าก่อนทีหนึ่งพอดูตรงนี้ดูดิเห็นปะ ล่างของบาสคาวอ่ะมันไม่ทันเราเลยต้องไปบนเอสบาด้าทีหนึ่งเราค่อยมาล่างบาสคาวและทีนี้ตอนนี้เราไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยเนาะผมแนะนำล่างบาสคาวแล้วกลับมา buff บิสกิตก่อนแล้วค่อยกลับไปฉีด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจุดอ่อนไม่ติดนะครับ เนี่ยกลับมา buff บิสกิตก่อนรีน่าไม่ต้องกดในรอบสองรีน่าไม่ต้องกดผม test มาแล้วพอเรากดรีน่าไปปุ๊บแม่งโดน skill ปีกดำครับ buff รีน่าหายเลย อ่ะเนี่ยแล้วมันก็จะเข้า loop แต่เนี้ย ชุดสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วคุณอยากจะกด buff หรือว่าจะกดล่างไอ้นี่ก็ได้นะ เนี่ย แต่อันนี้เอสปาด้าล่างเอสปาด้าแรงกว่าเอสปาด้าผมทำของไง กดล่างเอสปาด้าดีกว่ากดล่างบนเอสปาด้าก็ได้ก็ปิดได้เหมือนกัน แล้วก็รอจนกว่าแทโอมันจะตายเนี่ยพอแทโอมันตายปุ๊บคุณปิดทุกอย่างนะครับปิดทุกอย่างเข้าบิสกิตทันที ปิดทุกอย่างเข้าบิสกิตบนทันที เนี่ยถ้าเป็นทีมแบบประมาณผมเนี่ยก็จะจบห้าสิบหก turn ครับ ห้าสิบหก turn เนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่จะใช้ skill ได้ประมาณสี่ skill สี่ skill มีอะไรบ้างก็มีเนี่ยเปิดมาปึ้งมีโฮเลย debuff ก่อนเวทเบาบาง ต่อไปก็จะไปนี่บนลาเชลครับ ลดป้องกันปึ้ง เนี่ยเห็นไหม turn มันจะประมาณนี้แหละถ้าถ้าคุณจบช้าเหมือนผมนะถ้าคุณจบช้าห้าสิบกว่าเหมือนผมนะมันก็จะใช้ได้สี่ skill นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงช่วยจำ damage skill บนของยูริกันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวดูเลข damage อันนี้ยอนฮียืนสวยนะอันนี้แบบยอนฮียืนสวยนะช่วยจำด้วยนะ เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ เนี่ยหมดพอดีครับจะใช้ได้สี่ skill ถ้าถ้าคุณเล่น damage ได้ประมาณผมในล้านสอง